โรงเรียนบ้านท่าเสด็จ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบหก คน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนในรายวิชาชุมนุมและวิชาแนะแนว โรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การฝึกอบรมหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น กับวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใส จังหวัดสุพรรณบุรี ในการส่งบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับทักษะอาชีพในสาขาต่างๆ เพื่อฝึกทักษะอาชีพให้กับนักเรียนได้มีทักษะทางอาชีพตามความถนัดและความสนใจ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่อสายอาชีพ และประกอบอาชีพในอนาคต โดยมีกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง อาชีพขนมไทยและขนมอบ เป็นหลักสูตรที่ให้ผู้เรียนได้ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับการเลือกใช้วัตถุดิบ อุปกรณ์ วิธีการ และเทคนิคต่างๆ ในการทำขนมไทยและขนมอบ ประเภทของขนมไทยและขนมอบ การบรรจุภัณฑ์ การจัดตกแต่ง การคิดต้นทุน และการจัดจำหน่าย สอง อาชีพการประดิษฐ์ของชำร่วยและของที่ระลึก เป็นหลักสูตรที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้การเลือกใช้วัสดุและทรัพยากรที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน นำมาประดิษฐ์ตกแต่ง ดัดแปลง เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้า เช่น การทำตุ๊กตาจากผ้าขนหนู การทำตะกร้าจิ๋วจากถ้วยกาแฟ การพับเหรียญโปรยทาน การทำสายคล้องแมส เป็นต้น สาม อาชีพช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ เป็นหลักสูตรที่จัดให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะพื้นฐาน มีความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของส่วนประกอบ และระบบการทำงานต่างๆ ของรถจักรยานยนต์ การบำรุงรักษา และการให้บริการลูกค้าในรูปแบบต่างๆ โดยมีการเรียนรู้ทั้งทางภาคทฤษฎีและลงมือปฏิบัติจริง สี่ อาชีพบาริสต้าน้อย เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นฝึกเทคนิคเป็นบาริสต้ามืออาชีพ เรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเมล็ดกาแฟ การใช้เครื่องชงกาแฟ เครื่องบดกาแฟ และการบำรุงรักษา สามารถชงเครื่องดื่มร้อนและเย็น รวมถึงเครื่องดื่มประเภทอื่นได้ โดยนักเรียนได้เรียนรู้ทฤษฎีและการปฏิบัติจริงในศูนย์ฝึกทักษะอาชีพของโรงเรียน ห้า อาชีพการตัดเย็บเสื้อผ้า เป็นหลักสูตรที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ในการตัดเย็บชนิดของผ้า การใช้จักรเย็บผ้าเบื้องต้น วิธีการ และเทคนิคในการตัดเย็บ เพื่อให้นักเรียนสามารถซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยตัวเองได้ รวมทั้งการตัดเย็บของใช้ง่ายๆ เช่น กระเป๋าผ้า ผ้ากันเปื้อน เป็นต้น หก อาชีพการจัดดอกไม้และงานผ้า เป็นหลักสูตรที่มีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้ และมีทักษะในการจัดดอกไม้ และการผูกผ้าในงานพิธีต่างๆ รวมทั้งการจัดแจกันดอกไม้ เพื่อจำหน่ายเป็นของที่ระลึก และร่วมแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆได้ เจ็ด อาชีพตัดผมชายและเสริมสวยหญิง เป็นหลักสูตรที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะการตัดผมชายและเสริมสวยหญิง เรียนรู้การตัดทรงผมนักเรียน ทรงผมรองทรงสูง การสระผม การไดร์ผม การถักเปีย เป็นต้น โดยนักเรียนได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติในศูนย์ฝึกทักษะอาชีพของโรงเรียน ทั้งนี้กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพที่โรงเรียนบ้านท่าเสด็จจัดขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาความสามารถในการสร้างผลงาน เป็นกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมถึงมีทักษะติดตัวไปใช้ในอนาคตต่อไปได้ ในการนี้ทางโรงเรียนบ้านท่าเสด็จต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ที่ให้การสนับสนุนต่างๆ ที่ทำให้โรงเรียนเกิดศูนย์ฝึกทักษะอาชีพที่หลากหลาย และมีความพร้อมในการจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน
สถาบันเราล้ำเลิศประเสริฐศรี เกียรติดำรงคุณงามและความดี บ้านท่าเสด็จนี้